วันนี้โรงเรียนเตรียมทหารได้มาเปิดประตูสู่ความฝันให้กับน้องๆ โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฏ์ได้รู้จักเส้นทางการเป็นนักเรียนในร้อยเหล่าต่างๆ กับโครงการแนะแนวเพื่อศึกษาต่อโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทย สวัสดีค่ะ น้องชื่อเล่นอะไรคะเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อก้าวครับ
อ่าน้องก้าวเออสำหรับการแนะแนววันนี้เราได้อะไรบ้างคะ
อย่างแรกครับผมได้ความรู้ในการเตรียมตัวสอบ แล้วก็ชีวิตประจำวันของนักเรียนเตรียมทหารครับ เพื่อนำไปต่อยอด เพราะว่าส่วนตัวผมเองอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารในอนาคตครับผม
อยากเป็นทหารหรือตำรวจคะ
เป็นทหารเรือครับ
อยากเป็นทหารเรือ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัววิชาการ แล้วก็พละทั้งแปดสถานีอยู่ครับ
อืม
เพื่อจะเตรียมตัวสอบเฉพาะกลุ่มของทหารบกปลายปีนี้ครับ
อ๋อ แล้วการเตรียมร่างกายอะคะ
ร่างกายส่วนใหญ่ตอนเย็นจะเป็นการวิ่งกับว่ายน้ำครับเน้นเป็นหลัก
เคยไป open house ของโรงเรียนเตรียมทหารยัง
ประมาณนี้ ยังไม่เคยไปครับ แต่ตอนมสองไปเข้าค่ายลูกเสือครับ แล้วทีนี้ของศรีกระอางแคมป์ครับผม แล้วเขาได้พาผมไปแนะแนวที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
ค่ะค่ะ
ได้ไปดูโรงเรียนก็เลยชอบขึ้นมาครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเปาค่ะ วันนี้การอบรมแนะแนววันนี้เราได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ
ก็ได้ทราบสิ่งต่างๆ ที่เป็นแบบชีวิตประจำวันของพี่ๆที่อยู่ในโรงเรียนครับ แล้วก็ได้ทราบแบบการเตรียมตัวสอบเข้า แล้วก็เตรียมตัวเรื่องวิชาการพละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เรามีความสนใจอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารไหมคะ
สนใจครับ
อยากจะเป็นเอ่อนักเรียนในร้อยเหล่าอะไรคะ
อยากเป็นเหล่าทหารบกครับ
อยากเป็นทหารบกที่มีการเตรียมความพร้อมถึงถึงไหนแล้วคะ
ก็มีการฝึกทำข้อสอบแล้วก็เตรียมพละศึกษาไว้บ้างแล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
น่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
พร้อมสอบหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบครับ พี่ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่คิดว่าข้อสอบเตรียมทหารเนี่ยไม่ยากสำหรับน้องๆทุกคนครับ ถ้าน้องๆเตรียมตัวมาดี พี่คิดว่าน้องทำได้แน่นอนครับ
สำหรับน้องที่กำลังเตรียมตัวนะครับพี่ก็ขอให้น้องโชคดีนะครับสู้ๆนะครับกับเส้นทางที่เลือกครับเส้นทางที่น้องเลือกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากลำบากครับแต่ว่าถ้าน้องมีความตั้งใจและอยากจะเข้าไปเนี่ยพี่เชื่อว่าน้องทำได้แน่นอนครับ
ก็พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังตั้งใจเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ พี่คิดว่าในการเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย ทุกคนก็สามารถทำได้ครับ ขอแค่มีความตั้งใจมากพอครับครับ
เส้นทางนี้อาจไม่ง่าย แต่ถ้าใจน้องพร้อม ความฝันมันก็อยู่แค่เอื้อม